เมื่อ 29 ธันวาคม 2024 มีประกาศข่าวใหญ่ Ameshima Shizuku และ Yuzuki Julia ประกาศจบการศึกษาจากวง Taiyou Tsukiyo รายละเอียดมีดังนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Taiyou Tsukiyo อย่างต่อเนื่อง เรายินดีที่จะประกาศว่า Ameshima Shizuku และ Yuzuki Julia จะสำเร็จการศึกษาจาก Taiyou Tsukiyo เราขออภัยสำหรับการประกาศอย่างกระทันหันนี้ เกี่ยวกับ Ameshima Shizuku เธอได้หยุดพักจากกิจกรรมต่างๆ เนื่องจากสุขภาพไม่ดีมาระยะหนึ่งแล้ว และกำลังมุ่งเน้นไปที่การรักษา แต่เธอยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ และหลังจากหารือกับเธอหลายครั้งเกี่ยวกับกิจกรรมในอนาคตของเธอ เราก็ได้ข้อสรุปว่าเธอจะสำเร็จการศึกษา เกี่ยวกับ Yuzuki Julia เนื่องจากเธอต้องยุ่งกับการเรียนและต้องหยุดพักซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงปลายปีการศึกษานี้ เราจึงตัดสินใจว่าการที่เธอจะยังคงทำกิจกรรมต่อไปนั้นเป็นเรื่องยาก และได้ข้อสรุปว่าเธอจะสำเร็จการศึกษาเพื่อจัดลำดับความสำคัญในการเรียนก่อนที่ปีการศึกษาใหม่จะเริ่มต้นขึ้น สำหรับวันจบการศึกษา การแสดงสดรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2025 ที่อิเคบุคุโระ